พี่ตั้มคิดแง่บวกจัดๆจริงๆพี่คิดเอ่อสิ่งที่พี่คิดทุกอย่างมันคือพื้นฐานของความเป็นจริงบนโลกนะครับคือมันคือมันคือโลกอ่ะมันคือแบบธรรมชาติของทุกคนอ่ะถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของทุกคนนะเราสามารถให้อภัยเขาได้นะครับมันจะส่งผลกับตัวเราไม่ได้ส่งผลกับเขานะสมมติเขาเล่นแย่เนี่ยเราให้อภัยเขาอะถามจริงใครได้ประโยชน์ก็เราไงเราควรให้อภัยเขาเราก็ไม่ต้องหัวร้อนไงเราก็ได้ประโยชน์ไงเราไปด่าเขาก็เมื่อยปากสิแถมแบบหัวร้อนด้วยมันต้องใช้ความคิดในการด่าเขาไง ถ้าเราปล่อยผ่านไปได้ไอ้ความคิดในการด่ามันก็ไม่อยู่กับมันในหัวเราอะไรอย่างเงี้ย ก็สบายนะครับทำบ่อยๆมันจะชินเองแต่ถ้าแรกๆอาจจะแบบทำไม่ได้หรอกแต่เราฝึกไงพวกนี้มันต้องฝึกถ้าแค่รู้ไว้เฉยๆว่า เราต้องปล่อยผ่านนะแค่แค่รู้แค่คิดไว้เฉยๆแค่เนี้ยมันไม่เกิดประโยชน์กับสมองเรานะครับเราต้องทำนะไอ้พวกเนี้ยเราต้องปฏิบัติเราต้องทำทำไปเรื่อยๆคิดแบบเนี้ยโดยพื้นฐานเรื่อยๆแต่อย่าคิดว่าอดทนนะเจอคนเล่นไม่ดีอดทนไว้อดทนไว้เออช่างมันอดทนไว้ไม่ได้นะครับวันหนึ่งมันจะระเบิดออกมา เราต้องคิดว่าโอเคปล่อยผ่านก็คือการให้อภัยแต่จริงๆมันคือการปล่อยผ่านไม่ได้สนใจอ่ะคือใครก็ไม่รู้อ่ะเล่นไม่ดีเอาแล้วไงอ่ะมันใครก็ไม่รู้อ่ะก็จบเกมก็โอเคจบกันถ้าเจอมันติดต่อกันสักสองสามเกมบางคนไม่ไหวก็พักก่อนนะครับให้เขาไปก่อนแล้วเราก็ค่อยเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันคือเกมออนไลน์อ่ะมันไม่ได้อ่าเป็นงานประจำเราด้วยซ้ำเราไม่จำเป็นต้องคิดว่าทำยังไงดีวะให้เวลาไปทำงานแล้วเจอคนที่นิสัยไม่ดีแล้วเราจะรอดชีวิตต่อไปได้อะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่นะครับมันคือเกมอ่ะเราไม่ต้องเจอเขาก็ได้มันคือโลกออนไลน์อะไรเงี้ย ก็ต้องลองเปลี่ยนมุมมองความคิดนะครับความสุขอยู่รอบตัวเรา อยู่ที่ว่าเราอ่ะคิดเป็นหรือเปล่าความสุขมันจะมันเกิดจากความคิดนะครับมันไม่ได้เกิดจากอ่าสิ่งรอบตัวเรามันเกิดจากความคิดในหัวเราเลยล้วนๆนะครับรอบตัวเราเขาจะเขาจะไม่ดีเขาจะอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเราคิดเป็นนะทุกอย่างมันดีหมดนะครับ ใช่จบเกมก็คือให้จบแล้วก็ไปเริ่มใหม่นะครับถ้าแพ้รัวๆเนี่ยมันรู้สึกไม่ดีอยู่แล้วไม่มีใครหรอก อ่าทำอะไรก็แล้วแต่นอกจากเล่นเกมด้วยนะครับแล้วมันแพ้อย่างเดียวมันไม่ชนะเลยอะมันก็รู้สึกไม่ดีอยู่แล้วนะมันก็รู้สึกแบบโอ้เบื่อจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ใครบ้างเจอเกมแพ้รัวๆแล้วรู้สึกมีความสุขอันนี้น่าจะน่าจะต้องไปเช็คแล้วแหละ คือแพ้รัวๆสิบเกมอย่างเงี้ยมันบางที damage แต่ละคนมันไม่เท่ากันไงถ้าเราเจอเกมที่สนุกเราอาจจะโอเคทนได้แต่ถ้าเจอเกมที่มันแบบไม่น่าแพ้อะแล้วมันแพ้รัวๆอย่างเงี้ย มันก็รู้สึกไม่สบายใจอยู่แล้วนะครับ เอาง่ายๆเวลานายเล่นแพ้นายรู้สึกเบื่อเครียดอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติของชีวิตนะครับ ก็ปล่อยผ่านมันไปมันคือเกมแค่นั้นแหละ จบเกมจบกันนะครับ เริ่มใหม่ สิ่งดีๆรอนายอยู่ แค่นายปล่อยผ่านสิ่งไม่ดีไป